สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้นะคะก็มีชุดผ้าไหมนะคะ เสื้อและก็กระโปรงนะคะ เข้าคู่กันเลยนะคะ จบเลยไม่ต้องไปแบบหาเสื้อแมทผ้าถุงอะไรแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดผ้าไหมอิตาลีนะคะ แต่งด้วยลูกไม้โพลีเอสเตอร์ดอกใหญ่นะคะ แขนสวยมาก รุ่นนี้นะคะเป็นแขนกลีบบัวซ้อน2ชั้นนะคะ เป็นแขนที่แบบขายดีมากๆเลยนะคะทำมาทั้งหมด5สีนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเหลือแค่2สีสุดท้ายแล้วนะคะ สินค้านำมาจากหน้าร้านนะคะ ก่อนปิดนะคะ ก็วันนี้ไหนๆก็เหลือแค่2สีแล้วนะคะ ก็เลยเอามาเซลล์ค่ะ เซลล์ลดราคาลดล้างสต็อกนะคะ เคลียร์พื้นที่ว่างนะคะ จะได้ทำของใหม่ๆเข้ามาเติมนะคะ ก็ชุดนี้นะคะปกติราคา 2,200 บาทนะคะ วันนี้นะคะเหลือแค่สีเทาสว่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองจำปาค่ะ สีแปลก ตัวนี้เป็นสีเหลืองจำปานะคะ ตัวนี้เป็นสีแปลก คือมันจะไม่ใช่เหลืองทอง ไม่ใช่เหลืองกับเหลือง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 อ่อยเหลืองอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองจำปาค่ะ สีประมาณนี้เลยนะคะ สีแปลกและดูแขนนะคะ แขนสวยน่ารักมากนะคะ แล้วก็พอใส่แล้วมันก็จะแบบบานตูมออกมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นลายลูกไม้นะคะ ตกแต่งให้นะคะ ทั้งบริเวณด้านหน้าแบบนี้เลย แล้วก็มีเข็มขัดโบนะคะ ช่วยให้ดูมีเป็นอกเป็นเอวนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยให้หุ่นดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงแขนนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือด้านหลังจะมีกระดุมคอนะคะ แล้วก็เป็นซิปหลังนะคะ ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมเสื้อแล้วก็กระโปรงนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นเซ็ตคู่กันเลยนะคะ ได้ทั้ง2ชิ้นเลย เสื้อและกระโปรงไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะคะ จบไปที่ชุดนี้ ชุดนี้มีเหลือ2สีค่ะ สีเทา เงินนะคะ เป็นเทาสว่างไม่มืดนะคะ ตัวนี้สวยมาก แล้วก็สีเหลืองจำปานะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองไม่จะพูดว่าแปลกก็ใช่ เพราะว่านานๆทีจะมีสีประมาณนี้ออกมานะคะ ไม่ใช่เหลืองทองแต่เป็นเหลืองจำปาค่ะ ก็ชุดนี้เซลล์ให้ไปเลย 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับบริการเก็บปลายทางนะคะ ขออนุญาตบวก 50 บาทค่ะ ก็ไซส์เสื้อนะคะ ไซส์ 38 คู่กับกระโปรงเอว 30 ไซส์เสื้อ 40 คู่กับกระโปรงเอว 32 ไซส์เสื้อ 42 คู่กับกระโปรงเอว 34 แล้วก็ไซส์เสื้อ 44 คู่กับกระโปรงเอว 36 นะคะ แต่ถ้าหากว่า ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแปลงไซส์ยังไงก็แจ้งได้นะคะ แต่เขาจะมาเป็นคู่กันแบบนี้นะคะ ก็สำหรับสีเทาและสีนี้คือเหลือไม่ครบไซส์แล้วนะคะ เลยเอามาลดราคานะคะ จากราคาเต็ม 2,200 บาทนะคะ เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆ จะแบบสีเทาเนี่ยคือแบบ special มาก คือจะเอาไปใส่แยกก็ได้ วันหนึ่งอยากจะใส่เสื้อลูกไม้สีเทากระโปรงเอาไปใส่แยก หรืออยากจะใส่ข้างล่างเป็นผ้าถุงผ้าไหม เอาเสื้อไปใส่ข้างบนได้ สีเหลืองเช่นกัน สีเหลืองเอาไปใส่แยกได้ ซื้อเสื้อลูกไม้สีเหลืองใส่กระโปรงแยกได้นะคะ ตัวนี้เป็นกระโปรงยาวนะคะ สอบผ่าหลัง นะคะ ตัวนี้เป็นยาวสอบผ่าหลังนะคะ ก็ใส่แยกได้คุ้มมากๆเลย 2 ชิ้นในราคา 1,500 บาท คุ้มมากๆนะคะ เซตนี้อยากให้ได้ไปนะคะ สนใจนะคะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งไซส์สีเทามีไซส์อะไรบ้าง แล้วก็สีเหลืองมีไซส์อะไรบ้างนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านบนนะคะ หรือจะสะดวกแอดไลน์ ID มาสั่งก็ได้ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ คือเหลือน้อยมากแล้วจริงๆนะคะสำหรับรุ่นแขนดอกบัวซ้อน 2 ชั้นนะคะ รุ่นนี้สวยมากๆเลย แล้วก็ขายดีจนแบบว่าทำมาน่าจะเป็นหลักร้อยชุดนะคะ แล้วก็หลายสี คือเหลือแค่ 2 สีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยเอามาลดราคานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ดูให้ดูราย